สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมนะคะที่เรียกว่ากำลังชมซูซานอยู่ตอนนี้นะคะซูซานคอสเมติกค่ะวันนี้นะคะซูซานนำนวัตกรรมต้องบอกเลยนะคะว่านำมาที่ประเทศไทยแล้วนะคะไม่ต้องบินไปถึงเกาหลีซูซานนะคะจับมือกันนะคะกับหุ้นส่วน partner ที่ประเทศเกาหลีนะคะแล้วเราก็มาเปิดนี่เลยค่ะแทนแทนคลินิกเจจูหรือ Jeju Clinic นะคะ Korea Expert Medical Center นะคะซึ่งเรามี call center ก็คือรับคำปรึกษานะคะสำหรับทุกๆปัญหาซูซานต้องบอกตรงนี้เลยนะคะว่าราคาเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับเกาหลีเนี่ยที่นี่ถูกกว่าแน่นอน สอง ไม่สามารถบอกราคาชัดเจนได้เพราะโครงหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างตัวซูซานเองเนี่ยนะคะซูซานเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เอ่อเรียกว่าซูซานต้องการความเฉียวซูซานก็จะไม่ชอบมีแก้มเยอะๆหรือแก้มเป็นลูกส้มซูซานก็ไม่เอานะคะอย่างสมมติเราดูแล้วว่าอุ๊ยเราอยากจะเพิ่มตรงนั้นลดตรงนี้ ซึ่งเราเนี่ยอาจจะเพิ่มนิดเดียวเราก็จะมีค่าใช้จ่ายน้อยแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยบางคนมานะคะหน้าเป็นเหลี่ยมเลยเขาก็อาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยหน้าเขาต้องการความ smooth นะคะตามที่รูปที่โชว์ตอนนี้นะคะจะเห็นไหมคะว่ายังเป็นโครงเดิมนะคะแต่ว่าส่วนของปากที่ปากบนเนี่ยนะคะอาจจะใหญ่แต่ปากล่างเล็กมันก็จะไม่ balance ใช่ไหมคะเราก็จะต้องอมาจัดกรอบรูปปากก่อนแล้วก็แก้มที่คล้อยเราก็ต้องยกขึ้นนะคะโหนกที่ชัดเราก็ต้องไปปรับนะคะแต่เราจะมีเทคนิคนะคะในเรื่องของการเติมนะคะเติมในส่วนที่ควรเติมลดในส่วนที่ควรลดกระชับในส่วนที่ควรจะทำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการยกหน้าใหม่เนี่ยนะคะ step แรกพบผู้เชี่ยวชาญค่ะผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะไปตรวจเช็คนะคะสภาพผิวของเราก่อนคือผิวของเราเนี่ยนะคะถ้าเรามีสิวมีฝ้ามีอะไรเงี้ยเราจะต้องดูแลด้วยอย่าไปทำแค่โครงปรับโครงอย่างเดียวเราจะต้องดูแลผิวไปในเวลาเดียวกันนะคะหลังจากตรวจสอบตรวจเช็คโครงหน้าเราแล้วก็ผิวของเราเรียบร้อยนะคะเราก็จะได้ผู้เชี่ยวชาญนะคะให้คำแนะนำว่าส่วนไหนที่เราควรจะเพิ่มส่วนไหนที่เราควรจะลดส่วนไหนที่เราควรจะกระชับส่วนไหนที่เราควรจะทำให้ตึงทำให้เรียกว่ารูปหน้าเราเนี่ยนะคะสวยสมใจเรานะคะเพียงแค่ลงทะเบียนเท่านั้นนะคะก่อนสิ้นเดือนนี้นะคะก็จะได้รับสิทธิพิเศษฟังไม่ผิดค่ะ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะเราลงทะเบียนวันนี้ต้องลงทะเบียนผ่านออนไลน์เท่านั้นนะคะในราคาเพียง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทอันนี้สุสันว่าคุ้มมากนะคะเพราะหนึ่งเนี่ยเรานะคะได้ผลิตภัณฑ์เนี่ยสามารถที่จะเหมาะกับตัวเราเอง สอง Diamond Plus หน้าฉ่ำวาวเพียงครั้งเดียวนะคะแล้วก็ตัว Platinum Dee Mask นะคะหน้าขาวทันทีขาวใสนะคะแบบไม่ต้องรอซึ่งซูซานเองนะคะก็รอท่านผู้ชมหลายๆท่านลงทะเบียนเข้ามาเราจะได้แนะนำนะคะให้สำหรับหลายๆคนเนี่ยได้เข้าลึกเข้าถึงกับผิวและโครงหน้าของตัวเองแล้วกลับไปคิดดูนะคะว่าตัวเราเองนั้นเราจะต้องดูแลตัวเองอย่างไรนะคะอย่าลืมลงทะเบียนนะคะ